ฮัลโหลค่ะ มาแล้วมาแล้วทักทายเช้าวันใหม่ค่ะ มื้อนี้วันที่แปดแล้วเด้อค่ะ เดือนพฤษภาขึ้นหนึ่งค่ำค่ะพี่น้อง เป็นครั้งขึ้นแล้วนะ ยายก็เลยมาทักทาย ให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพค่ะพี่น้อง กรุงเทพเนาะ เออ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่แถวภาษีเจริญเทิดไทยค่ะ ให้เบิ่งวิวเบิ่งวิวเนาะ เดี๋ยวยายสิกลับกล้องให้เบิ่งวิวอีกทางหนึ่งค่ะ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้ให้ดูวิวค่ะ เบิ่งวิวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออ เบิ่งวิวค่ะ <laughs> เบิ่งวิว เดี๋ยวยายสิกลับกล้องเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อืม ยายกลับกล้องแล้วค่ะพี่น้อง กลับกล้องมาให้เบิ่งวิว อันนี้ที่เห็นอยู่หลังคาน่ะจะเป็นวัดเพลง วัดเพลงภาษีเจริญค่ะ ยายก็เลยกลับกล้อง อันนี้บรรยากาศ อันนี้บรรยากาศเช้าของวันพุธค่ะ วันที่แปด ก็สิเป็นจั่งซี้ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแหมค่ะพี่น้อง เออ เมื่อวานฝนตก อากาศก็เลยแบบว่าแบบบ่ทันได้เห็นตะเว็นแหมค่ะ ทักทายเนาะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสำบายดีสุผู้สุคนแหน่เด้อ ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากช่อง YouTube อันน้อยๆของยายลมคนร้อยเอ็ดธวัชบุรีแหน่เด้อ ผู้ใดผ่านมาก็กดติดตามนะคะ พอได้เป็นกำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์แบบ อู้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ทุกกำลังใจทุกคำแบบคอมเมนต์หายายค่ะ ขอให้ทุกคนนะ บ่ว่าสิเดินทางไปทางใดก็เป็นคนที่โชคดี พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดค่ะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆว่าซั่น ผู้ที่เฮ็ดงานก็สู้ขยันเด้อค่ะพี่น้อง อดทนไปนำกันเนาะ เป็นวิวหม้อง อืม ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง วิวก็มีอยู่แค่นี้แหละเนาะ เพราะว่าบ่คือบ้านเราเดะค่ะพี่น้อง ทุ่งนาแบบ โอ้ บรรยากาศแบบ อืม บรรยากาศสุดยอดบ้านเราค่ะ ด้วยหน้าที่หรือว่า เออ การงานเนาะ ก็เลยต้องอยู่กรุงเทพค่ะพี่น้อง ถึงวันเวลามันก็สิได้กลับไปอยู่ดอกบ้าน เอาวันนี้มาทักทายหรือว่ามาพูดค่ะยาย สองอย่างสองอย่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองอย่างค่ะ อืม ทักทายกันเนาะ ด้วยมุมแบบ อืม ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นจั่งซี้ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ มีวันที่ดีสุขภาพดีค่ะ บ๊ายบาย ว้าว